เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกรกฎาคม 2565 จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ ส่วนเงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งได้รับพิเศษจากภาครัฐ เงินจะโอนเข้าบัญชีงวดแรกในวันที่ 19 กรกฎาคม ได้เพิ่มอีกคนละ 400 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้เพิ่ม 400 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้เพิ่ม 600 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้เพิ่ม 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้เพิ่ม 1,000 บาท เป็นเงินเพิ่มพิเศษให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว เบี้ยผู้สูงอายุ ประจำทุกเดือนเงินโอนเข้า 8 กรกฎาคม เงินเพิ่มพิเศษเบี้ยผู้สูงอายุเงินโอนเข้า 19 กรกฎาคมนี้ ก็ได้ทั้งสองส่วนสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุทั่วประเทศครับ